สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ RMUTP Update ค่ะมาอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครของเราเช่นเดิมอยู่กับฝนนันทนาสีมาค่ะติดตามรับฟังกันได้ผ่านทาง YouTube ที่ RMUTP LIVE ผลิตรายการโดยราชมงคลพระนครค่ะสำหรับรายการของเราวันนี้นะคะแน่นอนค่ะว่าขึ้นชื่อมาว่า RMUTP Update เราก็จะมีเรื่องราวดีๆในรอบรั้วของราชมงคลพระนครมาอัปเดตให้คุณผู้ฟังติดตามรับฟังกันเช่นเคยค่ะสำหรับข่าวแรกวันนี้มาดูกันที่การจัดกิจกรรมปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ประจำปี 2568 ค่ะโดยเมื่อช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะราชมงคลพระนครโดยกองพัฒนานักศึกษาค่ะได้จัดกิจกรรมปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา 2568 RMUTP Fresh Beginning 2025 Smart U Smile U ค่ะโดยมีน้องๆนักศึกษาใหม่จากทั้ง 9 คณะนะคะรวมแล้วก็ 3,000 กว่าคนเข้าร่วมกิจกรรมกันในครั้งนี้เพื่อเป็นการให้นักศึกษานะคะได้รับทราบข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความเป็นมาของมหาวิทยาลัยเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมแล้วก็เพื่อให้นักศึกษาได้มีความรักความภาคภูมิใจในความเป็นนักศึกษาของราชมงคลพระนครค่ะที่จะนำไปสู่ให้นักศึกษานั้นได้มีความพร้อมในการใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยได้อย่างมีความสุขนะคะซึ่งภายในงานนี้ค่ะดร.ณวรพล รัศดิวัชราบุญอธิการบดีของราชมงคลพระนครก็ได้กล่าวต้อนรับนักศึกษาทุกคนนะคะรวมถึงยังมีศิษย์เก่าของราชมงคลพระนครค่ะได้แก่หญิงน้ำปรุงจรุงจิตนะคะหลายท่านก็อาจจะเคยเห็นหน้าค่าตากันบ้างนักจัดดอกไม้ชื่อดังนะคะรวมไปถึงน้องยุ่นค่ะคุณภูษณุวงศาวณิชยากรนะคะดารานักแสดงได้มาร่วมถ่ายทอดประสบการณ์นอกจากนี้นะคะในช่วงท้ายของการจัดงานก็ยังมีการบรรยายพิเศษนะคะในหัวข้อ Eco Life in You มุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนจัดขึ้นที่ห้องประชุมมงคลอาภาอาคารมงคลอาภาคณะบริหารธุรกิจศูนย์พาณิชยการพระนครค่ะและในวันนี้นะคะวันจันทร์ที่ 17 มิถุนายน 2568 ก็เป็นวันเปิดภาคเรียนของน้องๆนักศึกษานะคะระดับอุดมศึกษาของราชมงคลพระนครที่เปิดพร้อมกันแล้วในวันนี้ยังไงก็ขออวยพรให้น้องๆทุกคนนะคะได้ใช้ชีวิตในรั้วของมหาวิทยาลัยอีก 4 ปีข้างหน้าแล้วก็อีก 4 ปีข้างหน้านะคะมาเจอกันกับบัณฑิตราชมงคลพระนครค่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะคะที่เริ่มเข้ามาปี1นะคะในปีนี้เป็นปีแรกหลายๆคนก็เดินทางออกมาจากบางคนอยู่ต่างจังหวัดบางคนก็อยู่ในกรุงเทพมหานคร มาจากหลากหลายโรงเรียนหลากหลายพื้นที่แต่ว่ามารวมกันเป็นหนึ่งที่ราชมงคลพระนครที่นี่นะคะก็ขอให้น้องทุกคนมุ่งมั่นตั้งใจศึกษาเล่าเรียนนะคะเพื่อที่จะจบออกไปแล้วนะคะได้ทำอาชีพประกอบอาชีพต่างๆสมดังที่ใจของน้องปรารถนารวมถึงให้กำลังใจกับน้องๆชั้นปีที่2ที่3แล้วก็ที่4แล้วก็ตั้งใจเรียนกันนะคะก็อีกไม่กี่ปีก็เรียนจบได้ไปใช้ชีวิตอย่างที่ต้องการกันแล้วล่ะค่ะมาดูกันต่อนะคะที่ข่าวต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะเป็นข่าวที่สำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่อยากจะมีความฝันเป็นผู้ประกอบการนะคะทางด้านของราชมงคลพระนครของเราก็มีการให้ความสนับสนุนในเรื่องของการเป็นผู้ประกอบการหน้าใหม่เช่นเดียวกันวันนี้ค่ะฝนก็เลยนำเรื่องราวนะคะของน้องๆนักศึกษากลุ่มหนึ่งค่ะที่เขาได้ประสบความสำเร็จนะคะในการที่จะนำเสนอในการผลิตแล้วก็สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์นะคะรวมถึงก้าวเข้าสู่เวทีการเป็นผู้ประกอบการสตาร์ทอัพได้อย่างภาคภูมิใจค่ะซึ่งผลงานของน้องๆกลุ่มนี้นะคะก็เป็นนักศึกษาสาขาวิชาการตลาดของคณะบริหารธุรกิจราชมงคลพระนครค่ะกับการผลิตน้ำหอมปรับอากาศนะคะที่เป็นแบรนด์ไทยสะท้อนถึงภูมิปัญญาท้องถิ่นวัฒนธรรมไทยแล้วก็พฤกษชาติอันหลากหลายค่ะโดยมีการใช้ Essential Oil นะคะจากไม้ดอกไม้ผลไม้แล้วก็สมุนไพรไทยที่เก็บเกี่ยวในช่วงเวลาที่ดีที่สุดค่ะปราศจากสารสังเคราะห์นะคะโดยใช้น้ำมันมะพร้าวแทนแอลกอฮอล์เพื่อความอ่อนโยนแล้วก็ลดการแพ้ซึ่งก็ต้องขอชื่นชมนะคะนางสาวปรมาสังสุมนและนางสาวทิวาพรทองดีนักศึกษาชั้นปีที่3ภายใต้การดูแลของดร.นพดลเดชประเสริฐอาจารย์ที่ปรึกษาค่ะที่ได้รับทุนสนับสนุนนะคะมูลค่า 200,000 บาทจากโครงการหน่วยบ่มเพาะวิสาหกิจในสถาบันอุดมศึกษาประจำปีงบประมาณ 2568 ถึง 2569 โดยสำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมกับสถานะผู้ประกอบการระดับ startup company ที่น่าจับตามองค่ะทางมหาวิทยาลัยนะคะก็ต้องขอร่วมแสดงความยินดีในความมุ่งมั่นตั้งใจค่ะแล้วก็ศักยภาพของนักศึกษาทั้งสองคนนะคะพร้อมกับส่งแรงใจให้กับธุรกิจของน้องๆนั้นสามารถที่จะเติบโตไปสู่ตลาดสากลแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆนักศึกษารุ่นต่อๆไปกันด้วยนะคะมาดูกันต่อที่ข่าวจากทางคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนค่ะที่มีการจัดกิจกรรมประถมนิเทศนักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา 2568 ค่ะ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วิชพรเทียบจัตุรัสคณบดีคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนได้กล่าวเปิดกิจกรรมประถมนิเทศนักศึกษาใหม่คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนประจำปี 2568 ค่ะโดยในช่วงเช้านะคะก็จะมีกิจกรรมการบรรยายนะคะในหัวข้อต้อนรับครอบครัว MCT สู่รั้วกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ค่ะโดยคุณเกศเกษรแก้วสามารถนะคะแล้วก็การให้ความรู้นะคะในหัวข้อเรื่องนักศึกษากับการประกันคุณภาพการศึกษาโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์สุขุมารหวังวณิชพันธ์ส่วนในช่วงบ่ายค่ะจะเป็นการบรรยายแล้วก็ให้ความรู้ฝึกอบรมในหัวข้อเรื่องการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็การกู้ฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐานในกรณีฉุกเฉินโดยมูลนิธิร่วมกตัญญูที่หอประชุมดีฮอลล์ราชมงคลพระนครศูนย์เทเวศค่ะ มาทิ้งท้ายกันที่ข่าวจากทางคณะวิศวกรรมศาสตร์ค่ะที่มีการจัดกิจกรรมปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่เช่นเดียวกันนะคะโดยคณะวิศวกรรมศาสตร์ค่ะได้มีการจัดกิจกรรมประถมนิเทศนักศึกษาใหม่ระดับปวช.ค่ะประจำปีการศึกษา 2568 โดยได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณัฐพงษ์พันธุนะคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ได้เป็นประธานในพิธีเปิดแล้วก็กล่าวต้อนรับนักเรียนใหม่ค่ะรวมถึงผู้ช่วยศาสตราจารย์เวทรินทันสิประเสริฐนะคะรองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาเป็นผู้กล่าวรายงานโดยในช่วงเช้านะคะจะเป็นการบรรยายเพื่อให้นักเรียนได้ทราบถึงระบบบริการการศึกษางานทะเบียนนะคะงานกองทุนงานพัฒนานักศึกษาแล้วก็แนวทางการปฏิบัติของมหาวิทยาลัยที่เกี่ยวข้องกับนักเรียนจากนั้นค่ะก็ได้แยกตามสาขาเพื่อที่จะให้ผู้ปกครองได้พบปะกับทางอาจารย์ในสาขาวิชาต่างๆและในช่วงบ่ายนะคะก็จะเป็นกิจกรรมนันทนาการเพื่อพัฒนาอารมณ์สุขของวัยรุ่นนะคะโดยได้รับเกียรติจากว่าที่ร้อยตรีศาสตราเล่งไพบูลย์และทีมงานนะคะเป็นวิทยากรนำเสนอกิจกรรมต่างๆตลอดทั้งช่วงบ่ายเลยทีเดียวค่ะและสำหรับน้องๆคนไหนที่ยังไม่มีที่เรียนตอนนี้ทางราชมงคลพระนครยังมีเปิดรับสมัครอยู่เป็นรอบพิเศษ Fast Track นะคะสมัครปุ๊บรู้ผลปั๊บทราบทันทีค่ะน้องๆคนไหนที่สนใจจะเข้ามาเรียนต่อกับทางราชมงคลพระนครของเราทั้ง9คณะนะคะก็ยังคงมีการเปิดรับสมัครในรอบพิเศษ Fast Track อยู่นะคะหากว่าใครสนใจยังไม่มีที่เรียนที่ไหนถึงแม้ว่าเราจะเปิดภาคเรียนกันไปแล้วแต่ว่าเราก็ยังรับสมัครน้องๆอยู่ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 27 มิถุนายนน้องๆคนไหนที่สนใจก็สามารถไปสมัครได้ที่คณะตามที่น้องๆสนใจได้เลยค่ะและสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาสำหรับฝนและ RMUTP อัปเดตแล้วครั้งหน้านะคะจะมีเรื่องไหนมาอัปเดตให้ฟังกันอีกอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะและฝากไว้ด้วยนะคะว่าเรียนที่ไหนก็เรียนได้แต่จบจากราชมงคลพระนครต้องมีงานทำ 100% หากว่าจบแล้วอยากมีงานทำเข้ามาเรียนต่อกับราชมงคลพระนครได้ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วต้องลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ